สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม สวัสดี เอฟ ซี อีหล่าน้อย สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่อีหล่าน้อย เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงของโจยมนินทร์ บอดใหญ่ของเฮาเนาะครับเนาะ <coughs> ผมนพภูผา Channel รายงานตัวครับผม เว้านัวหัวม่วนคือเก่า อืม ม่วนแหน่บ่ม่วนแหน่ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณสำหรับ ผู้ติดตามที่เข้ามาเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ขอให้สุขภาพท่านทุกทุกคนทุกคน อ่า แข็งแรงมีความสุขตลอดไปเด้อครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี มีแฮงเบิ่งสาวน้อยไปนำกันเนาะครับเนาะ อืม <coughs> มีเรื่องสิเว้าให้ฟังพี่น้อง <coughs> มื้อวานเด้อ มื้อวาน อืม แต่ผมก็พยายามขายบ้านขายที่ดินเนาะ อืม เป็น อ่า หารายได้พิเศษเนาะ ทุก ทุกเวลา เวลาสิขายนู่นขายนี่ผมก็นึกถึงอีหล่า อุ๋งอิ๋ง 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 โอมเพียง เมื่อวานเด้อ เมื่อวาน เจ้านายฝรั่งทักมา ทักมาเฉยเลย อืม ถามว่าบ้านอยู่หม้องใด เอ่อ ผู้ใดเป็นคนดูแล เป็นบ้านของคนไทยหรือคนต่างชาติ ถาม ปกติลูกพี่เขาสิบ่ค่อยถามเรื่องนี้ เพราะว่ารายจ่ายเพิ่นหลายเนาะ เพราะว่าเพิ่นเป็น อ่า คนส่งออกเกี่ยวกับผลไม้ ส่งไปรัสเซียเนาะครับเนาะ รู้สึกปลื้ม มื้อเช้าผมก็เลยแล่นไป ถ่ายวิดีโอจักหน่อย บ้านงามครับ บ้านงาม หกล้านห้าพี่น้อง หลังนี้ <coughs> หกล้านห้านะ อืม แต่ว่าอาจจะมีการต่อรองกันได้ เดี๋ยวมื้อนี้ มื้อ มื้อเช้า เช้านี้เดี๋ยวรอเพิ่นตื่นก่อน สิส่งข้อมูลไปให้เพิ่น อืม เจ้านายนิสัยดี อเล็กซานเดอร์ นะครับ ซอยลุ้นซอยเชียร์นะเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืม ขอให้พรอุ๋งอิ๋ง ธิดา นิ้วมือน้อยๆ ถ้าขายได้ ผมสิไปหา อืม มีรางวัลให้น้องแน่นอน มีรางวัลให้อีหล่าแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องเอ้ย ล้านเปอร์เซ็นต์ เนาะครับเนาะ <coughs> นี่แหละ เรื่องที่บ่อยฟังเรื่อง เป็นเรื่องที่ตื่นเต้นพี่น้อง ตื่นเต้นนะ อ๋อ สะดุดไปนิดนึงพี่น้อง <coughs> อืม เมื่อคืนอาญะคือเก่าครับ สุรินทร์ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ <laughs> อืม ยัง ยังรอ ถ้าขายบ้านหลังนี้ได้ บ้านหลังนี้งาม มีสระน้ำนำ ก็สิไปหาอีหล่า ไปหาอีหล่า เอารางวัลไปให้คือกัน ขอให้พ่อๆแม่ๆช่วยเป็นแรงเชียร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับ ร้อยละสามบาท เปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์มั้ง ประมาณนั้น <coughs> อืม ความฮักความแพงก็ยังคือเก่าพี่น้อง อืม บ่เคยทิ้งเคยปะ เซฟอีหล่าน้อย เซฟบอสโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ยังอยู่ในกรอบ ใน control ในกรอบขององค์กร บ่ บ่นอกแถว บ่นอกรีต ฮักแพงกันไว้ ฮักสาวน้อยก็ต้องฮัก <coughs> ศิลปิน อย่าไปแซะไปหยัง ฮักไผก็เบิ่งแยงกันไป แม่นบ่พี่น้อง ของผมก็สายตรง คืออีหล่าน้อย บ่เปลี่ยนแปลง บ่ได้รังเกียจศิลปินคนใดก็ชื่นชมเขาคือกัน แต่ว่าเรามาสายนี้ แต่เราบ่ไปแซะผู้ใดนะ เห็นครูหมอนอิงเยียบมาอยู่มื้อเช้ามื้อคืน นั่นแหละ ผมก็เข้าข้างครูหมอนอิง เพราะว่าผมอยู่กับอีหล่า ผมเฮ็ดคลิปของอีหล่า เฮ็ดคลิปของบอสโจ ผมก็ต้องฮักองค์กร คนในองค์กรก็บ่ควรแซะนู่นแซะนี่ มีคนเว้านะ นะครับ นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ เซฟอีหล่าน้อย เซฟบอสโจ นะครับ ขอให้เข้าใจตามนั้นนะครับเด้อ เรื่องเล่าทุกเรื่องเล่า มันเกิดขึ้นมา มันบ่ได้ขึ้นมาปุ๊บปั๊บ มันมานานแสนนานแล้ว เป็นปีแล้ว กว่าสิเป็นปีแล้ว โปรไฟล์ของน้อง มันก็มองให้เห็นเด่นชัดอยู่แล้วนะครับเด้อ จนสิมาฮอดมื้อนี้ จนสิได้เป็นดาวจรัสฟ้า พี่น้องพ่อพ่อแม่แม่น่ะ เขาเข้าใจ คนที่ฮักอีหล่าอีหลี เขาจะบ่ไปเหน็บไปแนมคนอื่นนะครับ อืม เป็น เอฟ ซี เป็นพ่อแม่แม่ของอีหล่านะครับ ระวังสิหลุดจากองค์กรเด้อผม มนต์ขลังนะจะบอก <laughs> มนต์ขลังเด้อครับ <laughs> บ่แม่นสิขึ้นมาได้ง่ายๆ ขอฟังเสียงแน่นๆ เหนียวแน่นเหนียวแน่น กรี๊ดยืนหนึ่งอีหลาน้อยยืนหนึ่งนะครับ โอเคครับเช้านี้ก็มาคุยกันตามประสา ขอให้พ่อพ่อแม่แม่มีสุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อผมครับเอ่อคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมตามปรารถนา ฝากนพภูผา Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในเด้อครับอืมสวัสดีครับ